ยินดีต้อนรับสู่ AutoPulse ช่องที่มุ่งเน้นการนำเสนอข้อมูลที่ดีที่สุดเกี่ยวกับรถยนต์ ยานพาหนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราขอพาคุณมาทำความรู้จักกับ HTMS Krabi OPV ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือเรืออเนกประสงค์ประจำการของราชนาวีไทยที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการยุทธนาวีระดับสากล เรือรุ่นนี้ไม่เพียงแค่เป็นตัวแทนของศักยภาพด้านการออกแบบและวิศวกรรม แต่ยังแสดงถึงการพัฒนาและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่โดดเด่นของประเทศไทยเอง สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า HTMS Krabi OPV ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับการอัปเดตด้วยคุณสมบัติใหม่ที่เน้นความสามารถในภารกิจหลากหลาย ทั้งการลาดตระเวนการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการสนับสนุนในปฏิบัติการทางทหารที่ซับซ้อน การออกแบบตัวเรือคำนึงถึงความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความคล่องตัว โดยมีราคาที่คุ้มค่ากับความสามารถอันหลากหลาย เรือรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลคู่สมรรถนะสูงที่ให้กำลังมากพอสำหรับการปฏิบัติภารกิจทางทะเลระยะไกล นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบขับเคลื่อนที่สามารถประหยัดพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านสมรรถนะการใช้พลังงาน HTMS Krabi OPV ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับการออกแบบให้รองรับการเดินเรือในระยะทางไกล โดยมีการจัดการเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม ซึ่งช่วยลดต้นทุนการปฏิบัติการและเพิ่มความสามารถในการทำภารกิจในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย พื้นที่ภายในเรือยังถูกออกแบบมาให้กว้างขวางและสะดวกสบาย รองรับผู้โดยสารและเจ้าหน้าที่ได้เป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งพื้นที่เก็บสัมภาระที่สามารถปรับเปลี่ยนได้เพื่อให้เหมาะกับความต้องการในการปฏิบัติการ HTMS Krabi OPV ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยังมาพร้อมระบบเทคโนโลยีสื่อสารที่ล้ำสมัย ซึ่งช่วยให้การประสานงานในภารกิจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อมูลการควบคุมระบบหรือการติดต่อสื่อสารในระหว่างภารกิจ ระบบความปลอดภัยและฟีเจอร์ช่วยขับเคลื่อนต่างๆ ก็ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เช่นระบบเรดาร์อัจฉริยะและระบบตรวจจับภัยคุกคาม ทำให้มั่นใจได้ว่าเรือลำนี้สามารถปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ท้ายที่สุด HTMS Krabi OPV ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือรบที่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาทางเทคโนโลยีและศักยภาพของประเทศไทย หากคุณกำลังมองหายานพาหนะทางทะเลที่มีความสามารถครบครันในทุกมิติ เรือลำนี้คือคำตอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม AutoPulse เพื่อรับชมเนื้อหาดีหาดีแบบนี้อีกในอนาคตขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า